สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับโอมนะครับ อยู่กับเกม MyHeroes นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่าเติมเกม MyHeroes ยังไงให้คุ้มนะครับ ซื้ออะไรบ้างอะไรบ้าง มีอะไรคุ้มบ้าง เอาละมาเริ่มที่อย่างแรกนะครับ ผมจะเริ่มจากที่ต้องซื้อทุกเดือนก่อนนะครับสำหรับผมนะครับ ผมมองว่า Battle Pass เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ ในการซื้อทุกเดือนนะครับ 1 เดือนจะ1ซีซั่นนะครับ โอเค แล้วซื้อแบบไหนดีนะครับ ระหว่างซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายเนี่ย60 เพชรนะครับ ขวานี่90 เพชรชมพูนะครับ เรามาดูโบนัสที่ได้นะครับ 90 เพชร ประหยัดไป 120 เพชรชมพู คือตรงเนี้ยเอาจริงๆผมมองว่าคุ้ม ถ้าคุณเป็นสายแฟชั่นด้วยเนี่ย แบบได้ปีกได้อะไรด้วยขาดไม่ได้จริงๆครับ แล้วก็กล่องอีก 25 กล่องนี่ตรงนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ กล่อง 25 กล่องเนี่ย ถ้าเราซื้อกล่องแบบเพียวๆเนี่ย กล่องหนึ่งมันจะตกอยู่ที่ 100 เพชรนะครับ ซึ่ง 100 เพชรเนี่ย 25 กล่องก็คือ 2,500 เพชรใช่ไหมครับ 2,500 เพชรเนี่ย ก็จะเท่ากับ ถ้า 3,000 เพชรเท่ากับ 3,000 เพชรชมเท่ากับ 3,000 เพชรฟ้าก็คือ 250 เพชรชมนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมหลอก เราไปดูที่ร้านค้าเพชรนะครับ แล้วก็ไปดูที่กล่องนะครับ นี่ครับกล่อง 100 เพชร เอาซื้อ <laughs> พอดีเพชรผมมีอยู่ 200 เลยกดให้ดูไม่ได้ก็ 2,500 นะครับ เอาละครับ อย่างแรก อันขวาแนะนำครับ ถ้าเพิ่มมาอีกประมาณ 150 บาทนะครับ 30 เพชรชม คุ้มนะครับ คุ้มค่าตรงนี้ ผมปลดอันขวาตลอด ต่อมาไปที่หน้า Rabbit นะครับ ในหน้า Rabbit เนี่ย ผมในหน้าเนี้ยรายรับสุดคุ้มเนี่ย ผมมองว่าสัญญาผู้กล้าเนี่ย คุ้มค่าที่สุดนะครับ ในบรรดา 4 อันนี้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ซื้อครั้งแรกนะครับ เราจะได้ 300 เพชรเลยทันที 300 เพชรฟ้านะครับ ก็เนี่ย quest ที่เราส่ง quest ประจำวันตรงนี้ครับ ทั้งเงินทั้งทองเนี่ยจะบวกเพิ่ม quest หนึ่งอะ quest ละ 10% นะครับ ก็ยิ่งเราเวลสูงเนี่ย ตรงนี้ก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากเลยครับ ต่อมาก็ สัตว์เลี้ยงรายรับผจญภัยบวก 10% รับรางวัลผจญภัย 10% ตรงนี้ก็คุ้มอีกครับ สัตว์เลี้ยงเลเวลสะสมผจญภัยบวก 5 ชั่วโมงสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาเนี่ย คือตอนแรกอ่ะมันจะเป็น 10 ชั่วโมงใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะตามเป็นบวกอีกเป็น 15 ชั่วโมงนะครับ ก็คุ้มนะครับ มาดูกันดีกว่า สัตว์เลี้ยง โอเค เนี่ย เห็นไหม มันจะตัน 10 ชั่วโมง เนี่ย โอเค ผมกดรับเฉย <laughs> อันนี้ตัวสำรองผมนะ ตัวไก่ผม แล้วก็ของไอ้ตรงเนี้ยก็จะดีขึ้นนะครับ บวกอีก 10% โอเค คือคุ้มจริงๆครับ สัญญาผู้กล้าเนี่ย เรือเหาะเนี่ย ปลดตอน A บวกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ A บวกบวกหรือ A บวกอะผมจำไม่ได้ เนี่ย เวลาเรากดคูณใช่ไหม ถ้าตอนเนี้ยเรากดคูณมันจะเป็นคูณ2ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราซื้อสัญญาผู้กล้าเนี่ย ก็จะเป็นกลายเป็นคูณ3ดรอป3เท่า คือแรกๆก็จะไม่เห็นผลหรอกครับว่ามันดียังไง แต่หลังๆเนี่ยเห็นผลว่ามันดีมากๆเลยครับ ยิ่งเราหาของ35เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะใช้ระดับที่สูงมากๆครับ แล้วมันก็แพงมากๆเลย มันเป็น100เพชรเลยอะครับ คือ คูณ3เนี่ย ต้องแบบ ไอ้แว่นขยายเนี่ย ล็อกของเนี่ย มันแพงครับ ก็เลยต้องใช้ให้คุ้มค่านะครับ นั่นแหละครับ อธิบายประมาณนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวไป แล้วก็ที่จะได้เพิ่มมาอีกนี่ก็คือเนี่ย เฟืองที่เอาไว้กดคูณนะครับ เนี่ยได้มาอีกวันละ100นะครับ รวมกับ quest ประจำวัน quest ประจำวันเนี่ยจะได้ทั้งหมด150นะครับ แล้วก็มีในร้านค้านะครับ ร้านค้ามีให้ซื้ออีก50บวกกับตรงนี้ก็เป็น300ผมเนี่ยเปิดคูณตลอดเนี่ย ผมไม่หมดเลยนะ เปิดใช้ตลอด แพ็คจำกัดซื้อรายสัปดาห์มอจำนวนครั้งเพิ่มซื้อบวก1อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ โอเค บวก1ใช่ไหม เนี่ยเห็นแพ็คพวกนี้ไหม ปกติจะซื้อได้6นะครับ ก็จะกลายเป็น7นะครับ 0/7โอเค พวกแพ็คอะไรพวกนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ สัญญาผู้กล้า แล้วก็ซื้อครั้งแรกเนี่ยได้กระเป๋าบวกอีก10กรอบอะไรพวกนี้คุ้ม ถ้าซื้อครั้งแรกด้วยก็ค่อนข้างคุ้มเลยครับ กระเป๋านี่ก็เพิ่มมาอีกตั้ง10เนี่ย กระเป๋านี่ จะทำให้ว่างนี่มัน ยากหน่อยนะแรกๆ แล้วก็ ในอันนี้ก็ หลักฐานผู้กล้า อย่างที่2นะครับ ที่บอกผมอย่างที่3แล้วสิ Battle Pass สัญญาผู้กล้า หลักฐานผู้กล้า อันเนี้ย ก็ โอเคนะครับ เพราะว่า ได้ 60 เพชรทุกวันแล้วมาถึงได้ 3,000 เพชรเลย โอเค เรามาคิดกันดีกว่าว่า 3,000 เพชรเนี่ย มัน ต้องพูดว่า ใน 30 วันเนี่ย 60 เพชร เราจะได้กี่เพชรนะครับ 60 แล้วก็เอา 60 ตั้งเลยนะ 60 คูณ 30 ก็จะได้ 1,800 บวกกับ 300 ที่ได้ตอนแรกก็เป็น แล้วก็ อย่างที่ ผมจะไม่นับนะ ไอ กล่องกับไอ หนังสือเปิดเนี่ย ถ้าถามว่าคุ้มไหม ผมมองว่ากล่องอะ ไม่ค่อย เพราะว่า กล่องเนี่ยเราจะได้จาก quest ประจำวันทุกวันนะ 1 กล่อง แล้วก็ได้จากกิลด์ด้วย สัปดาห์หนึ่งก็หลายกล่องอะครับ แล้วก็มันมีให้แลกอีกตั้งเยอะแยะในร้าน arena อะไรพวกเนี้ยครับ เยอะ ผมเลยมองว่าตรงเนี้ย อันนี้กล่องไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะเวลาเราไปเปิดของใช่ไหม เราก็เปิดเอาแค่การันตี นั่นแหละครับ เวลาผมเปิดนะ ส่วนตัวผมเปิดเอาแค่การันตี 70 กล่องเนี่ยพอ แล้วก็แต่ถ้าใครขาดอาวุธจริงๆอ่ะ ก็โอเค ไม่มีปัญหา แต่ไม่ค่อยแนะนำ อันเนี้ยจะคุ้มกว่ากล่องครับ เพราะว่า quest ประจำวันมันไม่ได้ แล้วก็ นั่นแหละครับ ก็ดีกว่า กล่อง แต่ผมก็ไม่ซื้อนะ เพราะ skill ตอนนี้ผมก็ซื้อหาในเนี้ย หาตังค์ซื้อในร้านค้าเอาอย่างเงี้ย จบ ตอนนี้ผมก็ 60 ทุก skill แล้วที่ผมใช้ ก็เลยไม่ได้ซื้อตอนนี้ ก็ถัดไปครับ 2 อันนี้ ผมไม่ค่อยแนะนำ ต่อมาจะแนะนำในส่วนของ ซื้อครั้งเดียวจบนะครับ ในส่วนของการซื้อครั้งเดียวจบเนี่ย ที่คุ้มที่สุดเลย เป็นไปไม่ได้นอกจากไอ้นี่แล้ว เดี๋ยวนะ กดที่นี่ครับ นี่ครับ รูปปฏิทินนะครับ ทุนเติบโตนะครับ 60 เพชร ถ้าเราปลดชั้นแดนลับ 120 นะ เราก็จะได้เพชร 6,800 เลยนะครับ สูงสุด 6,800 ก็เท่ากับกี่บาทนะครับ ก็ 3,000 กว่าบาทนะครับ อ่ะ คุ้มนะครับ 60 เพชร 60 เพชรเท่ากับกี่บาทนะ 60 เพชรก็ 300 แม่งคุ้มกว่า 10 เท่า นั่นแหละ แล้วก็ มาที่นี่นะครับ ซื้อครั้งเดียวคุ้ม นี่ หีบ อันนี้ก็ควรซื้อครับ 12 เพชร ก็คุ้มดีนะ ผมว่าก็โอเค แพ็คซื้อครั้งเดียว อันนี้ก็โอเค แล้วแต่เลย แพ็คซื้อครั้งเดียวเนี่ย เพราะว่ามันซื้อครั้งเดียวไงครับ แต่อันนี้คุ้มสุด ที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆขาดอะไรก็ซื้ออันนั้นครับ ล่ะ โอเค ในส่วนนี้ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะอันนี้แล้วแต่ศรัทธาเพื่อนๆเลย มองว่าอันไหนดีคุ้มก็แล้วแต่เลย แต่แพ็คที่ผมแนะนำเนี่ยคร่าวๆก็ ที่คุ้มที่สุดใช้เงินไม่เยอะมาก แต่ที่ผมพูดไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วนะ ลำดับความสำคัญผมเรียงไว้ให้แล้วนะ ก็ซื้อตามงบที่เรามี โอเคนะ โอเค แล้วก็ผมก็จะมาแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่า เติมยังไง ให้คุ้มนะครับ เห็นไหมครับว่าเพชรชมพูตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะ แพงนะครับว่า Funtopup นะครับ เป็น ตัวแทนเป็นตัวแทนเติมเกมนะครับ ว่าถูกกว่าเติมเองอะครับ นี่ครับผมก็จะมาแนะนำนะครับว่า เห็นไหมครับ เวลาเราเติมเองเนี่ยมัน ราคาค่อนข้างที่จะ โหดร้ายกับเรานะครับ ซึ่งเราก็ ตังตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีจะกินนะครับ เราก็ต้อง ประหยัดได้ก็ประหยัดใช่ไหมครับ ก็นี่ครับแนะนำ เว็บเติมเกมครับ Funtopup นะครับ คือ Funtopup ดียังไงนะครับ ก็ มาดูกันดีกว่าว่า Funtopup ดียังไงนะครับ ผมก็ ทำ Excel ไว้ให้แล้วว่า มันคุ้มกว่ายังไง แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปนี่ให้ครับว่า คร่าวๆว่าอ่ะ แพ็คนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ ผมก็จะโชว์รูปไว้ให้ โอเค อ่ะ Excel มาแล้วเผื่อเพื่อนๆไม่เห็นผมก็จะซูมให้นะครับอ่ะ โอเค อันนี้คือราคาที่เติมเองนะครับ ผมคำนวณไว้แล้ว ซึ่ง การคำนวณของผมเนี่ยคำนวณยังไง ผมเอาเงินบาทนะครับ ไปหารกับ 6 เพชรนะครับ ก็จะได้ 5.5 นะครับ 1 เพชร 1 เพชรราคาเท่ากับ 5.5 นะครับ เพชรชมพู นี่คือราคาต่อเพชรนะครับ ในการเติมเองเนี่ย อันไหนคุ้มสุดก็ต้องเป็น ที่แพงที่สุดนะครับ 3,075 บาท ถ้าเติมใน Android เนี่ยราคาประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเติมใน iOS เนี่ยจะถูกกว่านี้หน่อย แต่ผมจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่ ส่วนนี้คือ การที่เราเติมกับ Funtopup นะครับ Funtopup เนี่ยราคาก็เห็นไหม ไม่มีอันไหนถึง 5 เลยสักอัน ซึ่งแค่เติมแพ็คแรกเนี่ยมันก็คุ้มแล้วครับ เติมแพ็คแรกหรือจะเติมแพ็คที่ 3 ที่ 4 ก็คุ้มครับ แต่แพ็คที่ 2 เนี่ย <laughs> ทำไมมันแพงกว่าผมก็ไม่เข้าใจ ผมคำนวณผิดหรือเปล่า ไม่นะ ไม่นะ โอเค แต่ถ้าคุ้มที่สุดก็คือ 900 บาท คุ้มที่สุด โอเค โอเคนะ เดี๋ยวหาว่าผมมั่วว่าคำนวณไม่ถูก ผมจะคำนวณให้ดูว่ามันออกมาเป็นยังไง ก็คือ เราเอา 5.5 ตั้งนะครับ แล้วคูณกับ 6 ก็จะได้เท่ากับ 33 อ่ะ โอเค ผมไม่ได้ขึ้นมามั่วๆนะ มา โอเค แล้วผมก็นี่ครับ เปิดขึ้นมานะครับ ที่หน้านี้นะครับ เราเปิดขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ นี่คือเพจของ Funtopup นะครับ ในเพจของ Funtopup เนี่ยเขาก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับ ก็จริงๆเขาคือ Gamer Need เนี่ยแหละครับ แล้วก็แยกออกมานะครับ เป็นเพจนี้ Funtopup ก็ประชาสัมพันธ์ว่าเขาย้ายมาแล้วนะครับ เป็นของ Funtopup แล้วนะครับ โอเค พร้อมให้บริการวันนี้รับส่วนลด 10% เหมือนเดิม คุ้มมากๆเลยนะครับ โอเค อ่ะ นี่ครับ ราคาแพ็คก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเติมให้ดูนะครับ ว่ามันเติมยังไง วันนี้ผมก็จะมาเติมในส่วนที่แพงที่สุดนะครับ ก็คือ 900 บาท มันเนี่ยเห็นไหมหน้าเว็บเขาก็สวยนะครับ ว่าไม่ได้ยาก อันนี้ผมล็อกอินไปแล้วนะครับ ใครยังไม่มี ID ก็ต้องล็อกอินก่อนนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับก็ เราต้องเติมตังก่อนนะครับ ตอนนี้ตังผมมี0นะครับ ก็เติมเครดิตเข้าไป อ่ะ กดเติมเครดิตนะครับ พอเติมเครดิตเนี่ย ตอนนี้เครดิตเหลือ0เติมแบบไหนคุ้มนะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยมันเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ผมไม่แนะนำให้เราสร้างจดหมายดีกว่าครับ สร้างซองแล้วก็เอาลิงก์มากรอก จะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย โอเคTrue Wallet นะครับ แล้วก็สแกนนะครับ โอเค สแกนเรียบร้อยเนี่ย ตอนนี้ในตัง True Wallet ผมเนี่ยมี 10 บาทนะครับ ผมก็จะเติมไป 890 บาท ก็เขียนเข้าไป ผมใช้กสิกรในการเติมนะ โอเค แล้วเราก็เปิด K Plus จำนวนเงิน 890 บาท ไป นี่ครับ แล้วก็คุ้มครับ คุ้ม ไป โอเค โอเคครับ เติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กลับไปที่ เรียบร้อยนะครับ ผมเติมเข้ามาที่นี่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค กดเรียบร้อยไปครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น 900 บาทแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็กดกลับหน้าแรกนะครับ พอกลับมาหน้าแรกนะครับ กลับมาหน้าแรกเราก็กดส่งของขวัญนะครับ เลือก นี่จำนวนเงินที่ต้องการจะใส่ครับ คือ 900 นะครับ คือ 900 นะครับ แล้วก็กดใช้แบ่งเงินเท่ากันจำนวนคน 1 กรอกคำอวยพร โอโอโอ เฮงๆรวยๆไป สร้างมูลค่า 900 นะครับปึ๊บ ยืนยัน โอเค เราคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์มาแล้วก๊อปลิงก์มานะครับ ก๊อปลิงก์ของเรามาเมื่อกี้ที่เราไอ้นี่มาครับ แล้วก็เติม ดำเนินต่อ กรอกลิงก์ปึ๊บ โอเค เข้ามาแล้ว 900 บาทครับ ทีนี้เราก็ไปที่เติมเกม My Hero เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเติมนะครับ ของผมอยู่เซิร์ฟ1นะครับ แล้วตรงนี้ก็ใส่เลข ID นะครับ ผมจำของผมได้ 115975 นะครับ 115975 อันนี้คือ ID ผม แล้วผมก็เลือกแพ็คสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยวเปิดตัวหลักให้ดูก่อนนะครับ ว่าจะได้ว่าเห็นชัดๆว่ามันเข้าเร็วขนาดไหนนะครับ โอเค อันนี้คือตัวหลักผมนะครับ ก็จะมาสอนดูเลข ID นะครับ ว่าดูยังไง เผื่อบางคนแบบเปลี่ยนชื่อไปแล้วลืมไปแล้วนะครับ เลข ID เนี่ย ID ผู้กล้าเนี่ยดูตรงนี้นะครับ กดที่รูปตัวเองนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้ ID ผู้กล้าของผมเป็น 115975 ถ้าใครอยากโดเนทมาก็ใส่มาเลยครับ ถูกแน่นอน โอเค แล้วเราก็ 115975 เซิร์ฟเวอร์สโทรัสจำนวนเพชร 222 กดเติม ตอนนี้ผมมี 74 เพชรนะครับ โอเค ดำเนินการต่อ แน่ใจหรือไม่จะเติมเกมใส่ให้กับผู้เล่น ID เราก็กดยืนยันการสั่งซื้อนะครับ โอเค ตัดสินค้าตรวจสอบ โอเค เราก็รอพักหนึ่งนะครับ คือเราจะเติมตอนไหนก็ได้ เราไม่ต้องเติม เราไม่ต้องคุยกับใครเลยครับ เราแค่เข้าเว็บมาแล้วก็ทำนู่นนี่อย่างที่ผมทำเมื่อกี้ แล้วก็เติมตังค์ได้เสร็จเรียบร้อย โอเค ออกเกมเข้าใหม่ดูนะครับ ว่าเงินเข้ายัง โอเคนะครับ ยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูอีกทีว่าเราจะเข้าเพชรเราจะเข้าตอนกี่โมงนะครับ มาครับอ้อผมลืมบอกไป เนี่ยเขามีเขียนข้างล่างไว้นะครับ ว่าคุณจะได้รับสินค้าภายใน 15-60 นาทีหลังจากทำการสั่งซื้อกรุณากรอกข้อมูลให้ถูกต้องทั้งหมดและตรวจสอบให้แน่ใจอีกครั้งว่าไม่สามารถยกเลิกรายการได้หากทำรายการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเคงั้นเรารอนะ ก็ยังจะต้องรอต่อไป <laughs> มาแล้วเดี๋ยวผมก็ จะกลับมาอีกทีนึงแล้วกัน โอเค รอกันต่อไป โอเคครับ ตอนนี้ก็4 โมง จาก เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ บ่าย 3:50 กว่าๆปะก็ประมาณ10 นาที ประมาณ10 นาทีก็เพชรเข้าแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ การเติมเพชรก็เป็นการ เสร็จสิ้นที่สมบูรณ์ โอเค เมื่อกี้ผมมีเพชรอยู่74ใช่ไหม ต้องเอา296นะครับ ลบ74ก็จะเป็น222นะครับ เข้ามาจำนวนครบนะครับ โอเค วันนี้ก็ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมมีไลฟ์สดที่ Facebook นะครับ สามารถไปติดตามได้นะครับ ผมก็จะ มาช่วงดึกมาช่วงบ่ายก็แล้วแต่นะครับ ว่าสะดวกตอนไหนก็มา แต่ถ้าเวลาที่ผมอยากให้มันเป็นไปได้ก็คือช่วง2 ทุ่ม ตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ผมก็จะพยายามมาให้ได้ เพราะบางทีผมติดงานติดอะไรนู่น ติดนี่ติดนั่น ติดอะไรไม่รู้ โอเค วันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ผมลืมพูดไปนะครับ ในส่วนของ Funtopup นะครับ เขาไม่ได้รับเติมแค่ MyHeroes อย่างเดียวนะครับ เขารับเติมเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ เช่น PUBG Mobile Free Fire Valorant LOL Wild Rift Genshin Impact ROV Call of Duty นะครับ ก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ก็ไปใช้บริการกันได้นะครับ โอเค ส่วนนี้ที่ผมลืมพูดไป โอเค งั้นเจอกันนะครับ บ๊ายบาย